อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใครก็ให้รักกันได้นานๆ
สามพันห้าร้อยสามสิบเก้าบาท สาธุสาธุ สาธุเมื่อมีโครงการขึ้นมาก็ย่อมมีรายรับรายจ่ายอาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระสงฆ์ขอประกาศอนุโมทนาและแจ้งให้ญาติโยมทราบโดยทั่วกันว่า รายรับจาก การบริจาคทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรจีวร หรือทุนการศึกษา หรืออาหารกลางวัน อาหารเพลอาหารเช้าแก่น้องสามเณร รายรับทั้งหมดได้ สามแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบบาท รายจ่ายตลอดโครงการทั้งสิ้น สองแสนสี่พันสามร้อยแปดสิบบาท คงเหลือเข้าวัด หนึ่งแสนเจ็ดพันบาท สาธุดังๆพร้อมกัน
สาธ
สา ธุ
ุ
บูรณะและสร้างวิหารอยู่ฮะอาตมาจะเอาปัจจัยนี้ สลักชื่อ เป็นสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่หกรุ่นนี้รุ่นโควิดกระจาย แล้วก็ปิดก่อนโครงการปกติแล้วไม่เคยมีตลอดโครงการก็จะอยู่จนครบแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษแม้ ไม่อยู่จบครบโครงการปิดก่อนโครงการก็จริงแต่ทุนการศึกษาให้ครบพระวิทยากรถวายตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นอาตมาภาพขออนุโมทนาบุญทุกบุญที่โยมได้อุปถัมภ์ประทานข้าวปลาอาหารได้ถวายอุปถัมภ์ผ้าไตรจีวรนะได้อุปถัมภ์ทุนการศึกษาหรืออื่นๆขอบุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณสารสมบัติธรรมสารสมบัติจงทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ อำนวยพร แก่หมู่ชน ท่านผู้ฟัง จงสนอารมณ์ฟังดุลจรังอำนวยพรดุลจรังอำนวยพร ขอให้ อายุนั้น อยู่ยืนมันสถาพร รอยสี ยิ่งยอดได้เหมือนตอนที่พัน นาได้เหมือนตอนที่พันนา ขอให้ มีผู้ใจ ความน่ารักงามรจนา ผ่องใส วิไลตา พิโสภา น่าชมเชยพิโสภา น่าชมเชย ขอให้ มีความสุขมีความสุข แสนสบาย สิ่งใด ที่ได้เคยอย่าละเลยเลวเสื่อมทรามยา ละเลยเลวเสื่อมทราม ขอให้ มีกำลัง อา ตัง มาเพื่อลา เดชา สงานา เสร็จสมตา ดังพรเอ่ยเสร็จสมตา ดังพรเอ่ย
ขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ขอบคุณขอบพระคุณ ที่ท่านการุณนำอาหารมาถวาย เราสามเณรซาบซึ้งในน้ำใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ทำความดีตอบแทน
ไม่ค่อยได้ยินเลยสาม
เออ
สาธุดังๆให้แก่โยมทุกคนด้วย สาธุดังๆให้แก่เจ้าภาพผ้าไตรจีวรด้วย สาธุดังๆให้แก่เจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพลด้วย สาธุดังๆให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนด้วย สาธุดังๆให้แก่พระสงฆ์พระวิทยากรและพิธีงานด้วย ที่สำคัญสาธุดังๆให้แก่ตัวเองด้วย
โหมันมาก
เอ กายุโกภวะอภิวาทนาเส สิสะเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง วิระโส ยะถา โตสะ ภะ โต เว โต ยาวัญญาปริเทวนายังจะโค ทัง นาเมนา เมสยาตินา
ภาเวนัสทธาโส ที ภาวันตุเต
อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่าน การงานอย่าให้ติดอย่าให้ขัดทั้งนั้น รักใคร ก็ให้รักกันได้นานๆ